สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราภรณ์ กระจ่างสิน รหัสนิสิต 651031489 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนวัตกรรมการสอนเรื่องคำนามนะคะ ชื่อว่าเกมตำถาดคำนามนั่นเองค่ะ โดยเราจะเริ่มจากถาดของคำนามก่อนนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ถาด ถาดที่ 1 สามัญนามหรือคำนามสามัญ ถาดที่ 2 วิสามัญนามหรือคำนามวิสามัญ ถาดที่ 3 ลักษณะนาม ถาดที่ 4 อาการนาม มีถาดไปแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือวัตถุดิบวันนี้นะคะ เราก็จะยกมาทั้งหมด 20 คำหรือว่า 20 ชิ้นนั่นเอง ซึ่งคุณครูสามารถเพิ่มหรือว่าปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดของนักเรียนหรือว่าเพื่อความสนุกนั่นเองค่ะ คำแรกนะคะ ด้าม 2 อัน ฉบับ อำเภอ ปลา การเดิน ความเจริญ สมุด เล่ม ครู นักเรียน กรุงเทพ ความรู้ เขาดิน แฟ้ม ไข่นุ้ย หาดใหญ่ ความดี ตัว เชียงราย และสุดท้ายคำว่าการเดินค่ะ ซึ่งคุณครูสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามนะคะจำนวนของนักเรียนนะคะ หรือว่าเพื่อความสนุกทางนี้อาจจะมากกว่า 20 คำก็ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะคะ อย่างแรกคุณครูเนี่ยก็จะทำการคว่ำถาดนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยมาหยิบสุ่มว่าคำของตัวเองกลุ่มของตัวเองเนี่ยจะได้คำนามชนิดใดสมมุติเมื่อแจกจ่ายไปแล้วใช่ไหมคะ ทั้งหมด 4 กลุ่ม คุณครูเนี่ยก็จะตั้งวัตถุดิบตำถาดนะคะ ไว้ตรงกลางห้องหรือตรงกลางของกลุ่มนะคะ โดยเราจะให้เวลาสมมุติว่าแบ่งเป็นนักเรียนทั้งหมด 4 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คนใช่ไหมคะ ก็จะให้คนที่ 1 หยิบคำนามซึ่งต้องตรงกับถาดที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะคะ อย่างเช่นคำลักษณะนามนั่นเองค่ะ ซึ่ง 1 คนนะคะมีเวลาไม่เกิน 10-15 วินาทีสมมุติคนแรกหยิบคำว่าหาดใหญ่ใส่ลงไปในถาดของลักษณะนาม แล้วก็สลับกันไปจนครบสมาชิกในกลุ่มนะคะ ซึ่งเมื่อสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยหยิบครบตามจำนวนกลุ่มหรือว่าคำเนี่ยหมดไปแล้วนะคะ เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอ ซึ่งวิธีการเล่นเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะ อันดับแรกคุณครูก็จะให้นักเรียนทั้ง4คนเนี่ยสุ่มว่าใครจะได้ถาดส้มตำชนิดไหนโอเคหยิบเลยลูก แล้วก็ให้แต่ละคนบอกว่าตัวเองได้คำนาม
อาการนาม
วิสามัญนาม
ลักษณนาม
สามัญนามค่ะ
โดยเกมของครูก็คือจะให้เด็กๆทุกคนเนี่ย หยิบวัตถุดิบตรงนี้นะคะใส่ลงในถาดของตัวเองให้ ตรงกับชื่อของถาดแต่ละคนนะคะโดยกำหนดให้นะคะ1นาทีเริ่ม เช็คดูดีๆเช็คดูดีๆ ครบแล้ว เดี๋ยวเรามา ตอนนี้ก็คือ ทุกคนได้ตำถาดหมดแล้วตอนนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละถาดนั้นมีอะไรบ้างน้องลูกโอมมีคำว่าอะไรบ้างคะ
มีเยอะเลยครับ
ได้ถาดคำว่าอะไรคะ
ได้แต่อาการนาม
มีคำว่า
ความดี การนอน ความรู้ ความเจริญ การเดินแต่ว่าที่เหลือน่าจะไม่เกี่ยวครับ
<laughs> แสดงว่า ไปหยิบของเพื่อนมาเอาไปตั้งตรงกลางก่อน
อ่า
น้องมิวได้ถาดว่า
ได้ถาดวิสามัญนามค่ะ
มีคำว่าอะไรบ้างคะ
มีไข่นุ้ย หาดใหญ่ กรุงเทพ เขาดินค่ะ
โอเคเก่งมากน้องกรณ์ได้ถาดคำว่าอะไรคะ
ลักษณนามครับครู
มีคำว่าอะไรบ้างครับ
มีคำว่าตัว มีคำว่าด้าม มีคำว่าอัน และก็ฉบับครับ
โอเคแล้วน้องเอิญล่ะได้ถาดอะไร
ได้ค่ะสามัญนามค่ะ มีคำว่าแฟ้ม มีคำว่าสมุด แล้วก็มีคำว่าปลา
ถูกต้องไหมของทุกคน
ถูกต้อง
ถูก เรามาดูคำที่เหลือดีกว่าคำแรกคำว่าเชียงรายอยู่ในถาดของ
วิสามัญนาม
วิสามัญนามถูกต้องต่อไปอำเภอ
อำเภออยู่ในสามัญนามค่ะ
ถูกต้องเก่งมากต่อไปคำว่าเล่มอยู่ในคำว่าอยู่ใน
ลักษณนามครับ
อาการนามนักเรียนอยู่
ลักษณะนามไหมครู
ไม่ใช
ถูกต้อง
่
ยังไงเล่ม
อยู่
ลักษณะ
อ๋อ
ลักษณ
นาม
ลักษณะ
ฉันนึกว่า
นาม
นาม
นักเรียน
นักเรียนอยู่ใน
สามัญนาม
โอเคถูกต้องแล้วคำสุดท้ายคำว่าครู
สามัญนามค่
สามัญนาม
โอเคแสดงว่านักเรียนของครูทุกคนคือเข้าใจแล้วก็เก่งม
ะ
เย้
าก